สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจูนอีกแล้วนะคะ กับทีมงานฟอร์ดแจกแหลก มาดูค่ะว่าวันนี้เรามีรุ่น Ranger อะไรมานำเสนอนะคะ ลูกค้าเห็นแล้วว่าสีขาวนะคะ ตัวนี้เป็น Ford Ranger 4 ประตู XL Plus ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราจำหน่ายอยู่ที่ราคา 749,000 บาท ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้ลูกค้านะคะ โปรโมชั่นนั้นเราใช้เงินออกรถไม่ค้ำนะคะ ฟังดีๆ ไม่ค้ำ ใช้เงินออกรถเพียง 79,000 บาทเท่านั้น ผ่อน 9,900 นะคะ ตัวนี้มาดูว่าเราจัดองค์ทรงเครื่องแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้าง จากคลิปนะคะ ชุดนี้เป็น F150 นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ Raptor FORD Ford ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ มีไฟรูปตัว C เป็นไฟ LED คอนโซลด้านล่างเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ชุด F150 จะมีคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดมา มีครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ เพิ่มมิติให้กับตัวรถ ล้อตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นยางบิ๊กฮอนค่ะ ตัวนี้เป็นยางใหญ่ Maxxis นะคะ MT Big Horn นะคะ ตัวนี้ 764 ค่ะ มาดูกันในส่วนจมูกตัวนี้เป็นจมูกแรดนะคะ ลายสติกเกอร์หรือลายกราฟิกสาดโคนลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เบ้ามือจับครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ครอบไฟท้าย รวมถึงกราฟิกด้านหลังนะคะ เราให้มีให้ลูกค้าเลือกคำว่า Ranger ด้านหลังนะคะ กันชนท้ายเป็น Outlander ค่ะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วย โรบา Outlander กันชนท้าย Outlander นะคะ แบบ 6 ขาแข็งแรงทนทานมาก เรามีกล้องบันทึกวิดีโอหน้ากล้องบันทึกวิดีโอหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับราวหลังคาให้เรียบร้อยเลย แม็กดูยังไงก็งามนะคะ สวยมาก สวยงามอย่างลงตัว ฟิล์มตัวนี้เราติดฟิล์มเซรามิกนะคะ อย่างดีให้ลูกค้าเลย ลูกค้านั่งอยู่ภายในรถนะคะ มองออกมาจะเห็นได้ชัดเจน แต่คนด้านนอกมองเข้าไปจะไม่เห็น ดูรอบคันกันค่ะกันชนด้านล่างเห็นไหมชุด F150 จะสวยมาก ชุดนี้งานเนี้ยบมากนะคะ เราซีลซิลิโคนเกือบทุกจุด ไร้รอย ไร้ที่ติเลยว่างั้นเถอะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาได้นะคะ